มาดูยางพาราหลังจากเราให้ปุ๋ยทุกๆ เดือนแล้วเราเจออะไรบ้างนะครับ เนี่ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้าสวน ยางพาราก็เริ่มโน้มนะครับ นะ กิ่งโน้ม เนื่องจากว่า เนี่ย ยอดอวบนะครับ ยอดอวบใบใหญ่นะครับ เนี่ย พาคุณเข้ามาดูเลย หลังจากไม่ได้เข้าสวนมา 2-3 วันนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ยางพาราเป็นพืชที่โตเร็วมากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราให้ปุ๋ยนะครับ เนี่ย ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเลย พวกยอดลำต้นนี้ก็จะอวบนะครับ ใบก็จะใหญ่นะครับ ทำให้กิ่งเราโน้มเลยนะครับ เนี่ย เราเลยจำเป็นต้องรัดเชือกไว้นะครับ ไม่นั้นกิ่งเราจะหักนะครับ เนี่ย เห็นไหม ยางพาราของเราก็ 4 เดือนกว่าแล้วนะครับ เนี่ย พาคุณเข้ามาดูเลย 2-3 วันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ไม่ได้เข้าสวนแค่ 2-3 วันนะครับ กิ่งโน้มเลยนะครับ เจอลมนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มารัดนะครับ กิ่งเราสามารถหักได้นะครับ วันนี้ก็พาคุณเข้ามาดูเลย ว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ หลังจากปลูกมา 4-5 เดือนแล้ว เห็นไหม ไม่ได้เข้าสวนแค่วันสองวันนะครับ กิ่งโน้มเลย เนี่ย เราก็เลยได้มารัดเชือกไว้นะครับ เนี่ย พาคุณเข้ามาดูเลย เนี่ย เห็นไหม เฉพาะสวนที่ให้ปุ๋ยเท่านั้นนะครับ เนื่องจากยางพาราได้ปุ๋ยนะครับ เราให้ปุ๋ยตลอดเลย เนี่ย ยอดเลยอวบนะครับ ใบเลยใหญ่นะครับ ทำให้กิ่งโน้มนะครับ เห็นไหม ดูยอด ดูลำต้น ดูใบด้วยนะครับ เนี่ย เจอลม เจอฝน เจอน้ำหมอก ก็ถ้าน้ำหมอกเยอะๆ เนี่ยก็ทำให้กิ่งยางพาราของเราโน้มได้นะครับ ลำต้นโน้มเลย ไม่ได้เข้าสวนมา 2 วันนะครับ เนี่ย ต้นเราโน้มเลย แป๊บเดียวนะครับ ยางพาราเป็นพืชที่โตเร็วนะครับ เห็นยอดเห็นชัดไหม เนี่ย ยาวเลย ใหญ่แล้ว เราได้รัดเชือกไว้นะครับ เห็นไหม ป้องกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวกิ่งของเราจะหัก จะเสียดายนะครับ เนื่องจากว่าเราให้ปุ๋ยนะครับ เนี่ย ให้ปุ๋ยทางดินเลย ยอดลำต้นนี้ก็จะอวบนะครับ ใบก็จะใหญ่นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวจะหักนะครับ เราเลยจำเป็นต้องรัดเชือกไว้นะครับ เนี่ย เราใช้เชือกฟางเลย วันนี้ก็สิ่งที่เราเจอนะครับ มาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ แค่ 2-3 วันไม่ได้เข้าสวนนะครับ แป๊บเดียวเลย เห็นไหม ดูจากต้นนี้เลย เนี่ย ใบยังไม่แก่เต็มที่ ถ้าแก่เต็มที่ก็จะโน้มกว่านี้อีกนะครับ เห็นไหม ใบใหญ่ ยอดก็อวบละ เนี่ย บางต้นก็โน้มระนาบดินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรากลัวลำต้นจะหักนะครับ เราก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะครับ เลยมาคุยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เฉพาะ สวนที่ให้ปุ๋ยเท่านั้นนะครับ เนี่ย พวกนี้ยอดจะอวบนะครับ จะโตเร็วนะครับ เนี่ย ทั้งลำต้นนะครับ ทั้งใบนะครับ พวกนี้ความสำคัญมากเลยนะครับ แต่ก็ว่าฝนตกมานี่ก็โอกาสที่จะโน้มก็เยอะนะครับ เนี่ย เจอหมอกก็เกาะใบก็ทำให้ต้นโน้มได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกยอดพวกลำต้นมันอวบอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เจอใบด้วยนะครับ หมอกนี่ก็สามารถทำให้ต้นยางพาราของเรานี่โน้มได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เราก็ได้ทำการรัดเชือกไว้แล้วนะครับ นี่คือพาคุณเข้ามาดูเลย หลังจากที่ 4 เดือนกว่าแล้วเราเจออะไรนะครับ เนี่ย ต้นก็จะโน้มนะครับ เราได้ทำการรัดเชือกฟางไว้เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่ายอดลำต้นนะครับ อวบนะครับ ได้ปุ๋ยเลย เนี่ย ใบยางพาราก็จะหนาแล้วก็ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยป้องกันการโน้มนะครับ ด้วยการรัดเชือกนะครับ สำหรับยางพาราที่ได้ปุ๋ยเท่านั้นนะครับ